วันนี้เรามาดูทดสอบ <coughs> ร่วมทดสอบนะครับ ความแรงปืนนะครับ ของ stubby นะครับ เกียร์บล็อก 8 มิลนะครับ มอเตอร์เดิมๆ เปลี่ยนลูกสูบเป็นฟันเหล็กแล้วนะครับ ก็ standard พื้นฐานนะฮะความแรงก็อยู่ประมาณ 370 380 ไม่เกินเนี่ยครับ ลองดูเลยครับ เครื่องวัดเป็นเครื่อง guarder รุ่นเก่านะครับ ต้อง <coughs> ยิงเสร็จแล้วจะต้อง มาคูณด้วยเครื่องคิดเลขด้วย 3.33 นะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ 110.5 นะครับ มาดูเครื่องคิดเลขกันก่อน คูณด้วย นะครับ 3.33 นะครับ 367 ประมาณ 370 นะครับ ความแรงปืนได้ประมาณ 370 กลุ่มกระสุนดีครับตัวนี้ ไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่า โอเคนะครับ ขอบคุณครับ